ไทยไทย เมาท์ทูเมาท์
มากันต่อเลยค่ะ ช่วงนี้ไทยไทยมาชิมาค่ะ
ค่ะ
เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวเมาส์ของเรานะคะ ระหว่างนี้แฟนๆทางบ้านกริ๊งกรางเข้ามาได้เหมือนเดิมเลยเนาะศูนย์
ค่ะ
สอง เก้า สาม ห้า สี่ สี่ แปด สาม และ ศูนย์ สอง เก้า สาม ห้า สี่ เก้า แปด สาม ค่ะ
ค่ะ
ทาง Facebook Live เอ่ย ทาง YouTube Streaming นะคะ หรือว่าจะเป็นทาง ไลน์ แอดก็สามารถขอเพลงเข้ามาได้ทุกช่องทางเลยค่ะ
ค่ะ inbox มาได้ คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ
จ้า ก็เรียกว่าช่วงนี้ของเราเป็นหนึ่งเรื่องราวข่าวน่ารักน่ารักนะคะ
ค่ะ
อบอุ่นจริงๆสำหรับครอบครัวนี้นะคะ ของดีเจเพชรจ้า แล้วก็ภรรยาคุณนิวเคลียร์รวมไปถึงลูกชายตัวน้อยที่ชื่อว่าน้องไทก้า ตอนนี้เนี่ยก็เรียกว่ามีเหล่าบรรดาแฟนคลับเนี่ยติดตามน้องกันเยอะมากๆเลยนะคะพี่แก้วนะ
ค่ะ
บอกเลยว่าวันนี้เนี่ยเขาก็มีเทคนิคการเลี้ยงลูกฉบับครอบครัวของเขานะคะ ว่าแต่จะมีเทคนิคอะไรเดี๋ยวไปดูข่าวนี้กันค่ะ
ค่ะ
เพชรจ้าเผยเทคนิคเลี้ยงลูก รักกันต้องไม่ทำสิ่งนี้
หลายคนนะคะอาจจะเคยมองว่าดีเจเพชรจ้าเนี่ยเคยเป็นผู้ชายที่เจ้าชู้ แต่เมื่อมีครอบครัวเนี่ยก็เปลี่ยนไปทันทีเลยนะคะ
อืม
กลายเป็น Family Man นะคะ รักครอบครัวเป็นที่สุดเลย และล่าสุดเนี่ยดีเจเพชรจ้าค่ะ ก็ได้เล่าถึงวิธีการเลี้ยงลูกตามแบบฉบับของตัวเอง
อืม
โดยบอกว่าอีกหนึ่งวิธีของการเลี้ยงลูกที่ตนเองใช้ประจำคือการไม่โกหกและหลอกลวงลูกเพราะเด็กเขาจะจำแล้วก็คาดหวังกับสิ่งที่เราบอกไป
อืม อืม
นะคะ เทคนิคหนึ่งอย่างของการเลี้ยงลูกคือการไม่โกหก ไม่โกหกว่าทำนี่ก่อน ทำนี่ก่อนแล้วเดี๋ยวให้ของเล่น
อ่า
ทั้งๆที่แบบไม่ได้มีของเล่นให้ คือหลอกล่ออ่ะ
หลอกล่ออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อ่ากินข้าวก่อนแล้วจะพาไปเที่ยวแต่กินเสร็จก็ไม่พาไป
อืม
อ่าอัน อันเนี้ยคือแบบผู้ใหญ่ไม่ควรทำเพราะเด็กก็จะจำว่า
อืม ค่ะ
อ้าว หลอกให้ทำอ่ะ แล้วก็ไม่เห็นให้อย่างที่บอกอะไรเงี้ยเขาก็จะเข้าใจว่าการกระทำแบบนี้เป็นสิ่งที่
อ่ะ เออ
อ๋อ เขาทำได้เหรออะไรเงี้ย
อื
ต่อไปเขาอาจจะไปใช้วิธีนี้กับคนอื่นไง
ม ค่ะนะคะ
อืม
แล้วก็คุณเพชรจ้าเขาก็เล่าอีกนะคะว่าเช้าวันหนึ่งนี่นะคะตัวเขาเองก็หาแว่นไม่เจอก็เลยไปถามไทก้า
ค่ะ
อุ้ยไทไทก้าเห็นแว่นป้าป๋าไหมลูกอะไรเงี้ย น้องก็บอกว่าอยู่ในรถไง แล้วมันก็อยู่ในรถจริงๆนะคะเพราะบอกว่าเห็นไหมเด็กมันรู้เด็กมันจำได้นะ
อืม ใช่ค่ะ
ความจำเด็กเนี่ยดีกว่าเราเยอะ ดังนั้นอย่าไปโกหกเด็กเลยครับ สงสารเขา เขาก็ต้องมีความคาดหวังนะ
ค่ะ
แล้วก็เรียกว่าเรื่องโกหกจริงๆเนี่ยใช้ได้กับทุกคนด้วย รักกันก็ไม่โกหกกัน น่ารักที่สุดนะครับ ป๊าป๊าก็ยังไม่เคยโกหกน้องไทก้าเลย เคยแค่จับลูกเข้ามุมร้องไห้โฮแค่นั้นเอง
อืม
เออ นะคะ
<chuckles>
แหมก็ถือว่าเป็นเรื่องราวเป็นเทคนิคที่เขานำมาแชร์ให้กับครอบครัวอื่นได้เอาไปทำตามอะไรเงี้ย
ค่ะใช
แต่ว่า บางคนก็ชอบทำนะ
่
อ่ะกินก่อนลูกกินก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวให้อะไรเงี้ย
อาเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปนี่เดี๋ยวพาไปเล่นของเล่น อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหม
เออ แล้วก็แบบอีกอย่างหนึ่งที่ไม่ควรทำเลยคือ
อืม
เอ่ออย่างเช่นลูกเราไปเดินชนโต๊ะ
ค่ะ
ทุบโต๊ะนี่แน่โต๊ะ
โต๊ะทำลูกอ่าอ่า
ไม่ไม่ดีเลยเกะกะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะกลายเป็นปลูกฝังให้เด็กแบบ
อ่า
ถ้ามีอะไรผิดพลาดเกิดขึ้นในชีวิตเนี่ยจะโทษคนอื่น
อ
ไม่เคยืโทษตัวเอง
ม ค่ะ
ต้องแบบอ่าลูกต้องเดินระวังนะ คือโต๊ะมันก็อยู่ของมันอย่างนั้นอยู่แล้วนึกออกไหมคะโต๊ะมันไม่ได้พุ่งมาชนเราอะไรเงี้ยเราไปชนมันเองเราก็สอนให้เขาระมัดระวังจะเป็นการสอนที่ถูกต้องกว่าอืม
อืม อืม ค่ะค่ะอืม อืม อืม อืม
ไทยไทย Mouth to Mouth